ค่ะ มื้อนี้เฮาก็มาคำนวณต้นทุนเนาะ ว่าผักอีลุยไร่หนึ่งเนี่ยเบิดเท่าใด แล้วขายโลละ 4 บาทนี่สิได้กำไรหรือสิขาดทุนค่ะ อันของเพิ่นไร่หนึ่งนี่เด้อ อันเตรียมดินก็ 700 ค่าฟางหรือฟางอันที่มาปูเนี่ยก็ 30 ก้อน ก้อนละ 30 บาทก็ 900 เนาะค่ะ คนปลูก 11 คน คนปลูก 11 คนก็คนละ 170 ก็ 1,800 1,800 ค่ะ ต้นกล้าเบิด 70 ถาด ถาดละ 40 บาท ก็เบิดไปประมาณ 2,800 ถาดหนึ่งก็มี 200 ต้นนะคะ แล้วก็ค่าคนตัด คนใส่ถุง ค่าถุง ค่าอย่างนี้ก็ตกประมาณตันละ 1,000 พุ้นนะคะ พอจ้างเพิ่นก็ถุงละ 4 บาทเนาะ ใส่ แล้วก็คนแบกอีก แบกตันละเท่าใด ถุงละบาทบ่ ถุงละบาทก็เป็น 5 บาท ค่าถุงอีก หน่วยละ 2 บาทก็เป็น 7 ค่าตัดอีก ค่าอาหารเลี้ยงอีก เอาคิดไปตันละ 1,000 นะคะ แล้วหัวหนึ่งนี่มันก็สิตกอยู่ประมาณครึ่งกิโล ครึ่งกิโลนี่ 70 ถาด ถาดละ 200 ก็ 14,000 14,000 ต้น ก็ประมาณ 7 ตันค่ะ 7 ตัน ถ้าได้ตันละ 4,000 ก็เท่าใด 7 4 28 28,000 ส่วนค่าต้นทุนที่คิดไปนะคะ มันทั้งเบิดมัน 21,000 ก็เหลืออยู่ 7,000 ถ้าได้ถุงละ 40 บาท โลละ 4 บาท ถ้าต่ำกว่าหั้นขาดทุนค่ะพี่น้อง โอ้ย เจ้าของต้องได้เฮ็ดเองนะคะ เพราะราคามันถูก มันบ่ได้แพงเสมอไปนะคะเด้อ เฮ็ดผักอะ มันก็มีเวลาได้ก็ได้หลายค่ะ ถ้าได้ราคา จังราคาถุงละ 100 นี่ก็ได้หลายนะ ถ้าจังราคากิโลละ 4 บาทนี่ก็เอาโตเก็บบ่รอดนะคะ ถ้าต่ำกว่านี้ขาดทุนค่ะ ค่ายาฉีดกับค่าปุ๋ยนี่เบิดเท่าไหร่ว่า 8,000 กว่าติ
เล็บอักเสบแล้ว
เล็บอักเสบแล้วก็ใส่อะ งามจังเลยเนี่ย หน้าหนาวนี่งามค่ะ บ่ค่อยมีบ้งหรอก บ่ค่อยมีหนอน แต่ราคาก็ ผู้ใดปลูกได้จังหวะราคาดีๆ ก็ได้หลายค่ะ ได้เป็นแสนยังว่าหั่นน่ะ แต่บ่มีราคาก็เต่าทุนคืน เก็บขิงแล้วก็เอามาใส่ไหมล่ะ เอากิโลอีกอะ ดรอปไปก่อน บ่ ถ้าหันมาบ่ ถ้าพ่อแม่เขามา วิธีใส่
ที่ไหนกันเนี่ย คนที่ไหน
พิจิตร เบิ่งวิธีใส่เด้อ เอากาบออก กาบมันจัง เบิ่งมันจังขาว ถ้าใส่บ่ดีก็ถุงขาดนะคะ บ่แน่น ถ้าบ่แน่นก็ไปเรียงก็บ่งาม ค่ะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อค่ะเด้อ ต้นทุนก็ไร่ละประมาณ 20,000 พุ้นนะคะ 20,000 20,000 ปลายๆ ถ้าบวกค่าเช่าพอมา ไร่หนึ่งก็ได้ประมาณ 7 ตัน 8 ตันนี่ค่ะ ถ้าแน่นดีก็ 8 ตัน ถ้าบ่เอาแน่นหลายก็ 7 ตัน ก็คิดเบิ่งเอาค่ะพี่น้อง
เกษตรกรอยู่ได้จังได
เออ สิอยู่ได้จังได๋ เปิดมาปีใหม่ อีลุยกิโลละ 4 บาท นี่ของงามแล้วเนี่ย 4 บาทนะ ถ้าบ่งามแล้ว โอ้ย ขายต่ำกว่านี้ค่ะ
อันนี้ปีใหม่เขาตัดบ่ได้ซื้อ
ปีใหม่เขาขากิน <laughs> นี่เขาขากิน
บ้านเนี่ย
จังได้ 40 ถ้าราคาปกติอาจสิบ่ถึงอะค่ะ เพราะว่ามันผักกะถูกลง ไปอย่างจังถูกลงก็บ่รู้ ถ้ามักก็กดไลค์กดติดตามไว้เด้อ เดี๋ยวสิถ่ายทอด สิบอกไว้วิธีต้นทุนแต่ละอย่างนี่มันราคาสิส่ำใด แล้วราคาสิเป็นจังใด ค่ะ สวัสดีค่ะ